ทำไมทหารบกไทยถึงต้องวางอุปกรณ์แบบนี้บนผ้าก่อนการเดินลาดตระเวน และการวางอุปกรณ์แบบนี้บนผ้าคืออะไรมีดีอย่างไรเรามาฟังกันนะครับ โดยเราจะเห็นได้เลยนะครับว่าทหารบกไทยนะครับจะมีการวางอุปกรณ์ต่างๆนะครับบนผ้าแบบนี้นะครับก่อนการปฏิบัติภารกิจเช่นการลาดตระเวน ซึ่งการทำแบบนี้เราเรียกว่าการตรวจสภาพก่อนการทำการรบนั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นการนำอุปกรณ์ต่างๆ สิ่งของเครื่องใช้อาวุธต่างๆ มาวางบนผ้าแบบนี้ และทำการขานชื่ออุปกรณ์นะครับ และทำการหยิบอุปกรณ์นั้นขึ้นมา เพื่อเป็นการตรวจเช็คนะครับ ป้องกันการลืมอุปกรณ์ต่างๆ นั่นเอง การทำแบบนี้นะครับจะช่วยให้ทหารเนี่ยมีอุปกรณ์ที่เหมือนกันนะครับ ป้องกันการลืมอุปกรณ์นั่นเอง ซึ่งหากขานอุปกรณ์แล้วทหารคนไหนขาดอุปกรณ์แบบใดเนี่ยก็จะได้ไปจัดหาให้ทันนะครับ หรือบางคนอาจจะลืมก็สามารถไปหยิบมาได้ทันนั่นเอง ก่อนการทำภารกิจหรือการลาดตระเวนนะครับ และนี่ก็คือสาเหตุว่าทำไมทหารบกไทยถึงต้องวางอุปกรณ์บนผ้าแบบนี้ก่อนการปฏิบัติภารกิจนั่นเอง